เป็นสัปดาห์ที่มีรายได้นะคะ เข้าหลายช่องทาง แต่ก็มีรายจ่ายภายในครอบครัวนะคะ เป็นสัปดาห์ต้องวางแผนนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ให้รอบคอบ และเป็นสัปดาห์นะคะ ที่มีงานเข้ามาเยอะนะคะ คุณจะต้องนะคะ ขยันอดทน แล้วผลงานนะคะ จะสำเร็จนะคะ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ได้มั่นใจและสนับสนุน support ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ทายดวงรายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์ลภัสนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ทายดวงให้กับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การเงินนะคะ เป็นสัปดาห์ที่มีรายได้หลายช่องทาง รายได้จากของกินของใช้ ความสวยความงาม และเป็นสัปดาห์ที่มีค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว คุณควรที่จะบริหารวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ ให้รอบคอบ เนื่องจากนะคะ ดาวที่เป็นตัวแทนในเรื่องการเงินของคุณนะคะ โคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจ นิจคือเสื่อมนะคะ แต่ก็ยังมีเกณฑ์นะคะ ได้เงินอยู่นะคะ ทางนู้นนิดทางนี้หน่อยนะคะ เนื่องจากนะคะ ดาวที่เป็นตัวแทนในเรื่องการเงินของคุณนั่นคือดาวอาทิตย์นะคะ โคจรอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลกัน นะคะ การงานนะคะ เป็นสัปดาห์ที่มีงานเข้ามาเยอะ งานอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะ คุณก็ต้องนะคะ เรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมเพื่อต่อยอดนะคะ นำมาพัฒนาในเรื่องของงานของคุณ เป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องนะคะ ขยันอดทนนะคะ และผลงานของคุณนะคะ จะสำเร็จนะคะ ให้ผู้ใหญ่ได้เห็น และทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มั่นใจช่วยสนับสนุน support นะคะ ต่อไปค่ะ เนื่องจากนะคะ ดาวที่เป็นตัวแทนในเรื่องการงานของคุณนะคะ โคจรนะคะ เข้าสู่ในเรือนปุตตะนะคะ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เกษตรนะคะ คือความมั่นคงนะคะ ปุตตะก็หมายถึงโปรเจกต์งานต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่คุณนะคะ จะมีงานเข้ามามากทีเดียว ความรักนะคะ สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ถึงตัวจะห่างกันนะคะ แต่ความห่วงใยและความคิดถึงนะคะ ก็ยังมีมาให้กันไม่ขาด สำหรับคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์มีมาทั้งในรูปแบบออนไลน์ออฟไลน์ แต่เป็นช่วงนาที่คุณควรที่จะใช้ชีวิตโสดให้เต็มที่ ยังไม่ควรที่จะรีบร้อนกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากนะคะ ดาวที่เป็นตัวแทนในเรื่องคู่ครองคนรักนะคะ โคจรเข้าสู่ในมุมมรณะนะคะ และโคจรอยู่ร่วมกับดาวราหู ซึ่งเป็นตัวแทนในเรื่องของสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ ก็เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ยังไม่แน่ชัดนะคะ ควรจะใช้ชีวิตโสดให้เต็มที่ไปก่อนค่ะ สุขภาพนะคะ สัปดาห์นี้มีอาการที่เกี่ยวข้องกับข้อเข่ากระดูกและฟันนะคะ รวมไปถึงอาการภูมิแพ้ผื่นคันบริเวณผิวหนังนะคะ คุณควรที่จะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ หาวิตามินเสริมมาทานนะคะ เพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน เนื่องจากนะคะ ดาวเสาร์นะคะ โคจรเข้าสู่ในเรือนมรณะนะคะ ดาวเสาร์ก็เป็นตัวแทนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระดูกข้อเข่าฟัน และประกอบกับนะคะ ดาวเสาร์โคจรอยู่ร่วมกับดาวราหู ซึ่งดาวราหูก็เป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับอาการภูมิแพ้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นได้ค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ให้ดีค่ะ อาจารย์นะคะก็ขอแนะนำให้คุณบูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดี และใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำล้างหน้าอาบตัว เพื่อเป็นมงคลนะคะ เสริมดวงชะตาให้เข้มแข็งมีกำลังกับร้ายกายดี การเงินการงานสำเร็จสมปรารถนาค่ะ